ทุกคนรู้ไหมว่าต้นกระถินเทพาที่เรารู้จักกันนั้นมีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คืออะคาเซียค่ะทุกคนต้นแรกพี่ดาว่าอยากได้อะคาเซียมาปลูกซึ่งก็ไปถามในกลุ่มค่ะก็บอกว่ามันเป็น กระถินเทพาค่ะทุกคนนี่เลยนะ กระถินเทพามีประโยชน์ก็คือเขาเป็นพืชตระกูลตัวค่ะ มันสามารถปรับปรุงดินได้แล้วก็ใบของเขาเนี่ย ใบของเขาเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ทุกคนทำให้ดินนุ่มนะเป็นวัตถุอินทรีย์อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ ไม้เนี่ยนะทุกคน ไม้เนี่ยเนื้อไม้จะสวยมากสามารถเอาไปทำบ้านทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ อันนี้เราปลูกกี่ปีนะ5 ปี 5 ปีได้ไหม
5 ปี
ตอนนี้5 ปีแล้วนะคะ นี่ทุกคน5 ปี
นี่คือไอ้นั่น
โอบหนึ่งแล้ว
คือไพรเราต้องสร้างไพร
สร้างไพร
ถึงสมุนของไพรมันก็อยู่ข้างหลัง
ก็
ก็คือสมุนไพร
ที่เราสามารถปลูกไอ้กระชายปลูกขี้มิ้นนะคะ สามารถปลูกได้เลย
เราเรียกสมุนไพร
เนี่ย ซึ่งใบของเขามีสารอาหารอะไรนะ
ใบมีไนโตรเจน
ใบมีไนโตรเจนมากแล้วก็ ถ้าเราปลูกเยอะๆทุกคนมันจะทำให้ ในส่วนเราเนี่ย มันจะไม่ค่อยรกนะทุกคนไม่ค่อยรกอันนี้พี่ดา ไอ้เป็นพี่ดาลงปลูกในตีแบบว่าเป็นดินแข็งเลยจริงๆค่ะ
ดินต้านเนี่ยดินแบบนี้
ก็ขึ้นดินดาน
ดินแบบ
ปลูกดินแบบนี้เลยค่ะ ดินดาน นะมันเนี่ยตอนกระถินเทพาสามารถที่จะก็เรียกว่าปรับปรุงดินได้ค่ะถ้าว่าส่วนใกล้ที่แบบว่าดินไม่ค่อยดีดินด้านแบบนี้นะคะ ลองปลูกกระถินเทพาเอาไว้บ้างนะคะ